สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการเอี่ยมชมรับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวค่ะ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดโครงการสร้างสรรค์ผลงาน นิทรรศการเชิงวิชาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักกล้าแสดงออก เพื่อให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองค่ะ เมื่อเช้าของวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการสร้างสรรค์ผลงานนิทรรศการทางวิชาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นางสุวารีชาวไทย รักษาราชการผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรี นางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู นักเรียน ร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นนางสุชาดาบุญสร้าง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวรายงานว่า การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรทางสถานศึกษา มีการปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และบริบทของสถานศึกษาอยู่เสมอ เพื่อให้การจัดการศึกษาเป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรแกนกลาง และเกิดสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนที่ครบถ้วน โดยทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดสอนเป็นสองระดับ คือระดับชั้นประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษา โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเต็มความสามารถ และในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้เกิดผลงานที่นักเรียนได้เรียนรู้ จึงนำผลงานอันที่เกิดจากการเรียนรู้ของนักเรียน และผลงานทางวิชาการของนักเรียน ตลอดจนสื่อนวัตกรรมต่างๆของครู ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนมานำเสนอ โครงการสร้างสรรค์ผลงานนิทรรศการทางวิชาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักกล้าแสดงออก เพื่อให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง และเพื่อให้ผู้ปกครองได้ทราบพัฒนาการของนักเรียน และความคืบหน้าของการจัดการเรียนการสอนตลอดปีการศึกษา ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จากนั้นนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดโครงการสร้างสรรค์ผลงานนิทรรศการทางวิชาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีอย่างเป็นทางการ พร้อมรับชมการแสดงบนเวที และเดินชมการจัดการแสดงผลงานอันที่เกิดจากการเรียนรู้ของนักเรียน และผลงานทางวิชาการของนักเรียน ตลอดจนสื่อนวัตกรรมต่างๆของครูที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่จัดการเรียนการสอนเป็นสองระดับ คือระดับปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษา โดยจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไซต์อย่างเต็มรูปแบบโดยทางโรงเรียนมุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นเลิศด้านคุณธรรมจริยธรรม สวดมนต์หมู่สรพัญญะพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ และการบรรยายธรรม เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนเก่งคนดี และคนที่มีความสุข ซึ่งทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี มุ่งเน้นนโยบายให้ผู้เรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านการอ่านและการเขียนที่ดีขึ้น รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เกิดการปฏิบัติและการลงมือทำอย่างจริงจัง มุ่งให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ แสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง และมีทักษะทางวิชาการ ผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ อาทิเช่น เกษตรกรน้อยรักโลก ผักสามหาว น้ำหมักชีวภาพ มัดย้อมเย็น พับเหรียญโปรยทาน เป็นต้น อีกทั้งยังมีการพัฒนาทักษะทางด้านร่างกายของผู้เรียน ให้มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี พร้อมรับมือความเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบัน ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจด้านเทคโนโลยี และใช้งานได้อย่างเหมาะสม จนเกิดประโยชน์สูงสุด และยังคงคุณค่าของความเป็นไทย โดยทางโรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรก ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ให้มากที่สุดทำให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนประสบความสำเร็จ และได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันอย่างต่อเนื่อง และมีผู้ปกครองส่งบุตรหลานมาศึกษาเล่าเรียนเป็นจำนวนมาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ วันนี้ วันนี้ข้าจะเสกควันให้ทุกคนดู อยากดูกันใช่ไหมล่ะ อยากดูกันใช่ไหม อึ้งกันละสิ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
แหมแหมแหม ของเธอแค่ควัน ของฉันอะนะมหัศจรรย์
ขอ
โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดโครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมฝึกศึกษาหาความรู้ ระดับชั้นอนุบาล โดยนำนักเรียนทัศนศึกษาณ วนสุขใจฟาร์มลพบุรี โดยได้รับการสนับสนุนรถรางจากเทศบาลเมืองลพบุรี ในการรับส่งนักเรียนค่ะ นางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นำนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ไปทัศนศึกษา ณ วนสุขใจฟาร์ม ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ตามโครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้กิจกรรม ฝึกศึกษาหาความรู้ระดับชั้นอนุบาล โดยนางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า การจัดการศึกษาในปัจจุบันได้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ตามสภาพแวดล้อมที่เป็นจริง จากประสบการณ์ของตนเอง โดยผสมผสานความรู้ต่างๆ อย่างสมดุล มุ่งเน้นในเรื่องของความรู้ คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้ และบูรณาการความรู้ต่างๆ ตามความเหมาะสมรวมทั้งจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง โดยผสมผสานสาระความรู้ในด้านต่างๆ อย่างได้สัดส่วนและสมดุลกัน การทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ จึงเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่สำคัญอย่างมากอย่างหนึ่ง ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยตนเอง ทำให้ได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่ศึกษาอย่างแท้จริง และยังเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนอย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพราะการพาผู้เรียนไปทัศนศึกษา ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรงในการเรียนรู้ และสามารถพัฒนาผู้เรียนในด้านร่างกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคม อีกทั้งเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ตลอดจนได้รับการศึกษาทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้แบบบูรณาการ ทางโรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อเป็นการพัฒนาสมรรถนะสำคัญ และทักษะพื้นฐานที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ดียิ่งขึ้น โดยวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้จริง สร้างใจสำนึกให้ตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง เพื่อให้ผู้เรียนมีโลกทัศน์กว้างไกล นำไปสู่การมีวิสัยทัศน์ที่ดี เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการคิดวิเคราะห์ได้เต็มศักยภาพ เพื่อให้ผู้เรียนได้นำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสม โดยการทัศนศึกษาของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นอย่างดี ซึ่งนักเรียนได้รับความสนุกสนานเป็นอย่างมาก ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ